หลังจับตารอบทิศเปิดประเด็นพระสงฆ์ในจังหวัดร้อยเอ็ดออกมาร้องเรียนว่ามีกลุ่มขบวนการเข้าไปตัดไม้พะยูงในป่าสาธารณะเนื้อที่กว่า 130 ไร่ทั้งที่เพิ่งจะผ่านพิธีบวชป่ามาเมื่อปีที่แล้วนะครับล่าสุดปปช.แล้วก็หน่วยงานภาครัฐก็ลงพื้นที่ไปหาแนวทางแก้ปัญหาครับโดยขอให้ตำรวจและทหารส่งกำลังเข้าพื้นที่ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุครับ
แจ้งทุกหน่วยงานแล้วครับ
ด้วยใดเนี่ย
ความมั่นคงบ่
ความมั่นคงกอรมน ทุกอย่างครับ
ตำรวจพื้นที่ตำรวจ
เงียบกิ๊บคือเก่า
นายปริญญานามรักผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองบัวทองจังหวัดร้อยเอ็ดสะท้อนถึงความอัดอั้นตันใจตลอด 6 ปีที่ผ่านมาที่ตัวเขาและผู้นำชุมชนต้องเผชิญกับปัญหาการลักลอบตัดไม้พยุงในป่าสาธารณะเนื้อที่กว่า 130 ไร่อย่างต่อเนื่องจากที่เคยมีไม้พยุงกว่า 400 ต้นตอนนี้เหลือไม่ถึง 200 ต้นแล้วครับยิ่งช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาได้พยายามเข้ามาลาดตระเวนป้องกันไม่ให้ขบวนการมอดไม้เข้ามาลักลอบตัดไม้พยุงแต่ก็ยังมีการลักลอบตัดไม้และขนไม้ออกทุกวันเจอตอไม้ที่ถูกตัดใหม่ทุกวันและทุกครั้งที่แจ้งตำรวจหรือว่าทหารกลับพบปัญหาเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ล่าช้าไม่สามารถควบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้ทันส่วนคดีก่อนหน้านี้ก็สาวไปไม่ถึงตัวการใหญ่ทำให้มีการตัดไม้ต่อเนื่อง ในฐานะผู้นำหมู่บ้านก็แม้ว่าจะเป็นหน้าที่นะครับแต่เขาก็ยอมรับว่าไม่กล้าปะทะเพราะว่ากลุ่มลักลอบตัดไม้มีปืนครับพวกเขามีแค่มีดป้องกันตัวเท่านั้นเอง ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตว่าเมื่อปีที่แล้วหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมาทำพิธีบวชป่าและไม้พยุงต้นที่ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดทำพิธีบวชก็ยังถูกตัดหลังจากบวชได้เพียง 7 วันชาวบ้านเลยมองว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นการชี้เป้าหรือไม่ครับ
ไม้ไว้แต่มาวันหลังเอาต้นนี้ก่อนวันหลังมาเอาต้นนี้
เอาต้นคุณภาพแก่นใหญ่ก่อน
ใช่ ก็เหมือนต้นที่ท่านผู้ว่าปลูกอ่ะ ต้นผู้ว่าท่านผู้ว่า ไอ้ท่านก่อนที่มาบวชป่าที่27อ่ะ เอาลงไม่ถึงกี่วันอ่ะ3 วันพวกผมลอยหลังแค่3 วันไม่มาดู พอ3 วันหลังปั๊บล้มเลยระนาดแถวนั้นไปแถบหมดเลย
คือหลังบวชกี่วันนะคะ ห
หลังบวชประมาณอาทิตย์หนึ่งอ่ะ
ลังบวชอาทิตย์หนึ่งก็มาเอาเลย
ใช่ เอาเลยเริ่มต้นเลย
ก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสวัดป่าดงนาย่องได้ร้องเรียนว่ามีขบวนการลักลอบตัดไม้พยูงเข้ามาตัดไม้จุดนี้นะครับแต่ยังไม่สามารถนำไม้ออกไปได้จึงแจ้งตำรวจให้เร่งมาขนย้ายไปเก็บรักษาเพราะเชื่อว่ากลุ่มตัดไม้จะกลับเข้ามาอีกทำให้นายอนุชาพึ่งบุญศรีผู้อำนวยการสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบแล้วก็พบว่ายังมีความพยายามจะขนไม้ที่ตัดเอาไว้ออกจากพื้นที่จริงโดยทุบกำแพงที่วัดสร้างไว้เป็นช่องทางลัดซึ่งทางปปช.ได้ขอให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่ป่าไม้และเจ้าหน้าที่สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดร้อยเอ็ดมาร่วมหารือเพื่อวางแผนวางแนวทางป้องกันนะครับมีการก่อปูนปิดกำแพงที่ถูกทำลายแบบนี้ครับ ส่วนปัญหาสำคัญที่ชาวบ้านร้องขอให้แก้ไขเรื่องการลงพื้นที่ของตำรวจและการเร่งรัดทำคดี ทางปปช.ร้อยเอ็ดจะแจ้งขอความร่วมมือไปยังสถานีตำรวจภูธรเมืองร้อยเอ็ดที่อยู่ห่างจุดนี้ 3 กิโลเมตร เพื่อขอให้ตำรวจลงพื้นที่อย่างรวดเร็ว และเร่งรัดจับกุมขบวนการตัดไม้พะยูงมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุดนะครับ และขอกำลังทหารมาช่วยติดตามตรวจสอบปัญหานี้ด้วยอีกแรงหนึ่ง เพราะหากยังไม่มีความร่วมมือของทุกฝ่าย ไม้พะยูงในป่านี้ที่เหลือประมาณ 200 ต้น อาจจะถูกลักลอบตัดไปจนหมดได้ครับ